ห่วงเฝ้าคอยเฝ้าห่วงผู้สาวลำนาผู้สาวลำนาชิพ่อที่ความหลังมันกุมพ่อที่ความหลังมันกุมมาละสุมพัดตุมมาใส่ว่าลำผมคนคอยอยู่ไกลขอให้แม่นจะคำเขาใจดำที่ทำเธอได้ไม่เป็นไรพี่ชายไม่ว่า หยุดเช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้ อ่ามองอ้วยมองจอดครับผมเบ้าจาก็พี่กับน้องครับ คอยสลับสับเปลี่ยนผู้พ่อกับนางเอกสาว
ไป สักพัก ขอเวลาให้นานให้ฉันบ้างได้ไหม ให้มายังงานให้เป็นกำลังใจ อย่าตัดใจให้ไปนะแต่ไม่บางทางอกหน้าตาเด้อพัญญาตาโอ้ยน้องอาจารย์ในสีพอสีพอนางไงแม่มายังพ่อนางผัวมันกระโดดตาตะวันถูกถูกถูกอย่างนี้สอง จากคนน้อแสเศร้าดวงใจ จะทำยังไงเมื่อมันชีไปแล้ว แอบขโมยเขากินเมื่อมีน้ำหยกนกอา ทำเรือหาเหมือนประจาสังหา เชิบเชิบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หายเกลียดพร้อมเพียงกันอีกแล้วเพื่อน ต้องดูเปล่าพวกเขาน้อยใหญ่น้องมาตั้งให้หวานหอมมาเด้อกันคือเบิ่งน้องไอ้ปลาพนาวัดเพื่อนบอกหาปล่อยใจขึ้นโคต้องเฮ็ดพ่อให้ก็นายก็ใหญ่ยังหาสักไงแนมใดอ่อนบ่เฮ เมื่อประสิทธิ์ไล่ลิงตายาว ตามตามไล่อาบเลียนลง ที่ทอดแม่คอยกอดในบรรจง ตกแขนหอดกระดงเดินดูโดไทย กราบไหว้องค์หลวงพ่ออยู่ด้วย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวภูมิใจเด้อความหักมาลมเปล่าย้อนผู้บ่าวเจ็บมาราใจดำ อายก็จำเลยบ่สัญญา จะต้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยสั่งมามีสีทีสายลมดีๆน้องนี้ยังบอก อยากคอยเป็นหกเอินหาว่าชาวโบแนวปากแพงแพงรู้เออไปโหลดสาวเมืองทั้งไทยต้องกระเจหลายได้ดังหองต้องตีน้องดังมาห้องคอยมาละมาไว้ไว้ใจหมอที่ไปเล่นเอของน้องน้องใจ ดูแลน้องน้องเสียสุดน้ำน้ำลงตามบ่อาบน้ำนอนอาบน้ำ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 พวกเราในทองน้ำหอมน้ำเก็บน้ำอ่อนน้ำหอมน้ำเก็บอ่อนอ่อนให้ทุกคนสองอายเคยนอน หลายลงโทษผู้ดังตามหลายลงโทษผู้ดังตามต้องผู้มามาในเน่าหลังเดินมานั่งต้องอย่าเยิ้ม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 เดินแนวบ่นอต้องมารอพี่ชายคือเก่าต้องสองเอาใหญ่เพศมังให้ขึ้นมาทางสีเมืองเดิมเสี เอาจังสิอาจารย์เขาชมรมสาวหัวเผลอ หัวเผลอน้อย ยกมือบ่อยบ่อยมาต้องเองใจถึงงานหลายปีบ่มีอะไรคนในบ้านรักกันสามีเรื่อง คือบ่มีผัวหลายอย่างใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยแล้วมาได้เรียกเดียวเอาเลียวอย่างไง ไอ้เต้นหน้า ไอ้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อข้าวแห่ยาอย่าอย่าดาวที่เธอลูกไป ก็มีสุขใจสวัสดีเถิดนะน้องน้ำลูกอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่พอมาพอคลายอ่อนนะไม่น่าได้นะไม่ได้นี่นี่มันมีทางแน่ก็คือสู่ฉัน
เออ เป็นไปตามเกจิอาจารย์นะครับทำนายไว้นะครับ
แม่
หนึ่งในสี่
แม่เจียวมาล่าสวัสเสียแบบเสียไกลเลย
ท่านประหยัดบารมีหลวงนะครับ
อันนี้บ่ได้เบิ่งเฮือได้เบิ่งคนเสียเออ
อย่าเซ่ซัดเซ่สู้
มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย
ตอนนี้ยังเป็นผู้เป็นคนแต่ว่ามาแรกนี่
มาแล้วเว้ย
หัวซักกันข้างแล้วก็ได้
มาแล้วว่ะ มาวางขากูมาเดี๋ยวนี้
ไปซอยหยัดครับ ขอเชิญผู้จัดการเรือ ที่เข้าลำดับที่หนึ่งและสอง
โอ้ยเนาะ
ประเภทสี่สิบฝีพายครับเที่ยวที่ยี่สิบเก้าเที่ยวสามสิบที่กองอำนวยการครับเพื่อจับฉลาก
เมื่อยเลยพี่น้องครับที่ นั่งนี่ก็
ร่องน้ำใหม่ครับเชิญ
นั่งนี่ก็จะเป็นเป็นบ่สวง
ถ้าท่านมาช้าเราจัดให้ครับ
เออ
เบิ่งเรือกับมันมันครับพี่น้องครับ
จะแม่นบ่หาวบ่ดองมื้อนี้นั่น
เอาพี่น้องพาพี่น้องเจ้าต่อครับพาพี่น้องมวนต่อครับ
สวันกับสาวแสงบ่ฮู้จักไปทางใดพี่น้องเอ้ย
บุษบา ได้เลยครับผม ขอเสียงพี่น้องสิมวนต่อนะครับ โอ้พี่น้องบ่ท่านเมื่อยฮอกกับบ่ท่านได้เศร้าครับเอาขออนุญาตจักหนึ่งผลงานเพลงสากลพาพี่น้องเจ้าต่อครับหนึ่งซิงเกิลใหม่อีกสักหนึ่งรอบครับตามคำขอทีมงานอ้ายซ้ายลานบนครับ
ลูกแม่เซียว สิจบคลิปก่อน
บุษบามา โอเค โอเคครับ
มาบาด
มาบาดนี้สิกล่าวถึงตนพระอินทราจะแปลงเป็นพระธรรมขอประนามมักสี
ป้า สวยมากแม่เซียว
เพราะเมตตาสร้างทานบารมีจึงยกพระนามนี้ให้พระตั้งคอ
คิดบ่
ฟ้าบางน้ำสวรรค์